ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะลิก็ขออนุญาตนำเสนอคลิปเป็นภาพนิ่งนะคะ วันนี้ก็ได้มากราบปู่ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากปู่นะคะ ให้ปู่ท่านลงอักขระยันต์ให้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นบุญ ของคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นบุญของมะลิด้วยนะคะ เพราะว่าปู่ท่านก็ เมตตาลงอักขระยันต์ใส่ วัตถุมงคลนะคะ ที่เป็นรูปนางกวักนะคะ ด้านหลังนางกวักจะเป็นหลังเรียบนะคะ ปู่ท่านก็ได้เมตตาลงอักขระยันต์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นะคะ ไม่แน่นะคะคุณผู้ชมคะ บางท่านอาจจะเห็นเป็นโชคลาภก็ได้นะคะ แต่ตั้งแต่มะลิถ่ายมานะคะ ก็ยังไม่เคยเห็นปู่ลงอักขระยันต์แบบนี้เลยนะคะ ปู่ท่านลงอักขระยันต์ใส่หลังนางกวัก อาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสามก็ได้นะคะ เพราะว่าธรรมดานะคะ ในช่วงนี้ มะลิก็อย่างที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะว่า ปู่ท่านก็ไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้นนะคะ เริ่มจากวันที่ สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยานะคะ ปู่ท่านก็ไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านก็ไม่ได้เจิมรถไม่ได้เจิมกระเป๋านะคะ แต่วันนี้นะคะมะลิก็ได้ขอความเมตตาจากปู่ ให้ลงอักขระยันต์ให้นะคะ ก็ถือว่าปู่ท่านก็เมตตานะคะ เมตตาลงอักขระยันต์ใส่วัตถุมงคล รูปนางกวักนะคะ ด้านหลังไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ในครั้งนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ เพื่อเป็นโชคลาภใหญ่ก็ขอฝากคุณผู้ชมได้แชร์แชร์ไปให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้ร่วมบุญใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ ขอให้คุณผู้ชม ได้ดูเอานะคะ ทุกๆท่านอย่างที่ปู่เคยบอกแล้วนะคะ ท่านก็บอกว่าอยู่ที่บุญวาสนานะคะ อันนี้ท่านก็ลงยันเป็นอักขระยันธรรมดานะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ก็อาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ของผู้ดวงดีนะคะ แล้วก็โชคลาภขันน้ำมนต์ที่ปู่ท่านทำไว้หลายวันแล้วนะคะ ท่านคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะเห็นแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้มะลิก็ เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ก็ขออนุญาต เป็นภาพนิ่งนะคะ ก็คุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ดวงวาสนาปู่ท่านบอกว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าโชคลาภจะออกตัวไหนนะคะ แต่หลังจาก สิบหกนาฬิกาของวันรู้แน่นอนนะคะ ว่าโชคลาภจะออกตัวไหนนะคะ อันนี้ท่านก็พูดถูกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวโชคลาภขันน้ำมนต์นะคะ ธรรมดาปู่ท่านก็ ทำขันน้ำมนต์ตลอด เพราะว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ตลอดนะคะ มาทำพิธีกับปู่ตลอดไม่ขาดสายนะคะ แต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สามสิบ นะคะ ที่จะถึงนี้ปู่ท่านก็ไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้นนะคะ พอดีก็เลยขอโอกาสปู่ลงอักขระยันต์ใส่อะไรก็ได้นะคะ เพื่อ เพื่อจะเป็นแนวทางให้ คุณผู้ชม ที่รับชมช่องมะลิ Channel ได้ดูนะคะ มะลิก็ ถือโอกาสถ่ายภาพบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างที่มะลิทำคลิปมานะคะ ท่านผู้ชมที่ดูช่องมะลิได้ทั้งโชคลาภนะคะ ได้ทั้งธรรมะนะคะ แล้วก็ได้ข้อคิดนะคะ ได้เห็นบรรยากาศที่เป็น สิริมงคลนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญมากจริงๆนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ที่ผ่านมานะคะ วันที่ผ่าน มะลิก็ วันที่ผ่านมานะคะ ช่วงวันที่ผ่านมาเนาะ มะลิก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายปู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปู่ท่านก็ไม่อยู่วัดนะคะ ท่านไปทำพิธีบวงสรวงที่จังหวัดชัยภูมินะคะ เพราะว่าช่วงนั้นก็ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ทำ ทำพิธีบวงสรวงที่ชัยภูมินะคะ มะลิก็ว่างมาแต่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นส่วนมาก มาวันเสาร์อาทิตย์ก็ที่ผ่านมาก็ไม่เจอปู่นะคะ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ในส่วนนี้นะลิก็มะลิก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายนะคะ มาขออักขระยันต์ขอโชคขอลาภกับปู่นะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางให้คุณผู้ชม ปู่ท่านก็เมตตานะคะ เมตตาตลอด เพราะว่าช่วงนี้ปู่ท่านก็ไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้น ตามที่มะลิก็ได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วเบื้องต้นนะคะ แต่ปู่ท่านก็เมตตาลงอักขระยันต์ให้ดู จะลงอักขระยันต์ใส่วัตถุมงคลก็ดี ใส่กระเป๋าใส่รถก็ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลทั้งสิ้น แต่ที่แปลกมากมายนะคะคุณผู้ชมคะ ที่ปู่ลงอักขระยันต์ใส่ด้านหลังนางกวัก เพราะว่านางกวัก ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ กวักเงินกวักทองนะคะ อาจจะเป็นปริศนาอะไรซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมได้ดูเอานะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องมะลิ Channel มาตลอดนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆมะลิก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดู เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เกี่ยวกับการทำบุญ ธรรมะอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชม ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ส่วนมากมะลิก็ทำงานตลอดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะว่างก็จะมีโอกาสมากราบปู่ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ให้ให้ท่านได้ปรารภธรรม ให้ปู่ได้ให้กำลังใจนะคะ สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาในปู่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์ของเรานะคะ แต่ส่วนมากส่วนใหญ่นะคะ คุณผู้ชมคะมะลิก็จะมาถ่ายปู่สำนักสงฆ์อำไพวันวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ไม่ค่อยได้ไปถ่ายที่อื่นนะคะ เพราะว่าตามที่มะลิได้แจ้งให้คุณผู้ชมได้รับฟังเบื้องต้นนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นที่สำนักสงฆ์อำไพวันวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ปู่ท่านก็เมตตามะลิตลอด ท่านก็บอกมะลิว่าถึงว่า แม้ว่ามะลิจะพูดไม่เก่งนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ่ายทำไม่ค่อยเป็น จะเรียกว่ามะลิทำคลิปไม่ค่อยเก่งก็ได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ก็ท่านก็บอกว่าก็ขอให้เป็นคนมีศีลนะคะ ให้เป็นคนซื่อตรงก็ดีแล้วนะคะ ปู่ท่านว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะ ปู่ท่านก็จะบอกมะลิอยู่ตลอดนะคะ ปู่ท่านก็จะให้กำลังใจอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นคติธรรมจากปู่ที่ท่านปรารภพูดให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ตามจริงการถ่ายการนำอะไรมาลงให้คุณผู้ชมได้ดูก็เป็นแนวทางนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วแต่ท่านคุณผู้ชมจะพิจารณานะคะ แต่ก็ได้ยินว่าครั้งนี้ปู่ท่านฝันดีมากเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ตามที่ปู่ท่านเล่าให้ฟัง เพราะว่าท่านจะสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ก่อนที่ท่านจะสร้างปู่ท่านเมตตาเล่าให้ฟังนะคะ ท่านบอกว่าท่านไปจุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดธูประลึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ จุดธูประลึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ท่านก็มานอนได้พักหนึ่งท่านก็ฝันดีเลยนะคะฝันดีด้วยตามที่ปู่ท่านเล่าให้ฟังนะคะ ว่าฝันดีมากเลย ถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามนะคะปู่ท่านว่าความฝันที่ปู่ ท่านฝันเป็นสิริมงคลสูงสุดนะคะเป็นสิริมงคลมากยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมมีโชคมีลาภนะคะ มะลิขอพร พระพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อพระงามนะคะขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคลาภร่ำรวย ขอให้เป็นเศรษฐีทุกท่านนะคะ ท่านใดที่ทำมาค้าขายก็ ให้ขาย ค้าขายดีนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านฝันดีนะคะคืนนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภใหญ่ ในงวดวันที่หนึ่งตุลานี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านมากค่ะ